ทั้งหมดคือ MAKEPOPHISTORY ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
จุดเริ่มต้นของ XEBIS ต้องบอกอย่างนี้ครับผมเป็นผู้บริหารของเบค เบคเนี่ยเป็นบริษัท organizer แล้วก็บริษัทอีเวนท์ที่จัด festival ระดับประเทศนะครับแล้วเราก็จัดคอนเสิร์ตให้กับศิลปินในประเทศไทยรวมไปถึงเราทำโปรโมเตอร์จัดคอนเสิร์ตเกาหลีนะครับมากมายมาเลยแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เราทำมาตลอด สิบห้า ปีเนี่ยกระแสตอบรับต้องถือว่าดีมากนะครับแล้วก็เนื่องจากกระแสศิลปิน T-Pop ในเรื่องของความเป็นไอดอลตอนนี้มันพุ่งสูงขึ้น บริษัทเบคเราเนี่ยเลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะมีไอดอลของเราเองครับนั่นก็คือบริษัท XEBIS Entertainment ซึ่งบริษัท XEBIS Entertainment เนี่ยเราก็จะมี mission ของของบริษัทเราว่า Make Pop History วันนี้เราจะเปิดบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับศิลปินไอดอลไทยครับ
พี่บาสฮะได้นี้วางเป้าหมายยังไงบ้างฮะ
โอเคก็
ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยฮะ
ก็จริงๆเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะมีให้ดูแผนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแล้วก็โอกาสกับต่างประเทศเราก็ไม่ปิดนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะไปน้องๆเป้าของเราไประดับเอเชียนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อรายการที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นเพลงเดี๋ยววันนี้จะมีเพลงเปิดเพลงเปิดตัวนิดนึงเพลงเนี่ยก็จะเราจะเน้นฟังได้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญศัพท์เพลงเนี่ยภาษาเราใช้ศัพท์ของภาษา Gen Alpha ทั้ง Gen Z กับ Gen Alpha มาเขียนเป็นเนื้อร้องนะครับแล้วก็ ในแผนเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกครับ XEBIS ฝากประชาสัมพันธ์ที่สื่อแล้วก็แฟนคลับที่ว่าเอ๊ะจะเป็นแบบไหนต้องบอกอย่างนี้ครับ XEBIS ของ unit เราถือว่าเป็น XEBIS unit พิเศษนะครับ
ฮะ
เราเนี่ยจะจะเป็นได้ทั้ง boy group เป็นได้ทั้ง girl group หรืออาจจะเป็น unit พิเศษออกมาเป็นคล้ายๆกับผสมกันหรืออาจจะมีการมาเล่นละครเล่นซีรีส์เป็นกลุ่มหรืออาจจะแยกเป็น คู่รอติดตามครับหรืออาจจะมีบางคนที่แบบว่ามีเป็นเพลงเพลงกลุ่มเพลงเดี่ยวหรืออาจจะมีเพลงเดี่ยวด้วย
ฮะ
เดี๋ยวให้ติดตามกันว่าเดี๋ยวจะมีมีอะไรแล้วกันนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีหลากหลายผลงานให้ได้ติดตามกับน้องๆทั้งสิบหกคนอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว
มาเราทำมาแล้ว
ไหนวะไหนวะ
พี่อ้วนก็เป็น
เป็นโปรดิวเซอร์
อยู่ในการโปรดิวเซอร์
อ่าดูแล
ดูแลหลากหลายรายการของ Workpoint ฮะ
ใช่เราเราเสิร์ฟทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุก gen เลย Gen X Gen Y Gen Z โดยเฉพาะของพี่บาสเนี่ยเขาบอกว่า XEBIS แต่จะมีรูปแบบรายการ
ฮะ
ตรงพอดีกับคอนเซปต์ของนโยบายของช่อง Workpoint พอดีเลยว่าในช่วงครึ่งปีหลังแล้วปีหน้าเต็มๆเนี่ยเราจะเสิร์ฟเลยเสิร์ฟให้ main ได้ปักหมุดศิลปินเลย เราจะมีรายการที่เกี่ยวข้องกับไอดอลที่แบบผลิตมาปัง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 นี่เยอะเลยเต็มผังจัดเต็มผังว่ากันไปก็คือนี่ครับก็คือเราบริการเราเสิร์ฟทุกกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มอัลฟาเป็นกลุ่ม
นี่ อ่า ฮะ
Gen Z เป็นกลุ่ม generation ใหม่ๆแบบนี้ครับก็เป็นนโยบายที่ทางของสถานีเนี่ยจะจัดมาเสิร์ฟอยู่แล้ว แล้วก็ตรงกับที่พี่บาสเพราะพี่บาสบอกว่ามีคอนเซ็ปต์ก็คือ XEBIS มา
อ่า
ตรงพอดีตรงใจยกมือขอเป็นโปรดิวเซอร์เองเลยรายการนี้
ได้เลย นี่
นอกจากคอนเทนต์ที่เป็นทีวีแบบนี้แล้ว
อุ้ยเข้าเรื่องอีกแล้วไม่คุยเล่นเลยอ่ะ
เห็นไหมผม ผมอ่านสคริปต์คุณผมผมอยากเจอน้องไม่มีอะไร
ฮะได้ได้อ่ะพี่อ้วนต่อนะ
มันมีของคอนเทนต์ที่เป็นของออนไลน์ต่างๆด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าถ้า wrap up รวมนะเราเห็นออนไลน์เหมือนว่าเราดูน้องๆตลอดเวลาเราเห็นพัฒนาการ
ครับ
ก็ถามพี่บาสว่าพี่บาสผมได้ละผมทำทำไมผมถึงต้องต้องดู XEBIS
อืม
ปกติไอดอลอ่ะเราเห็นแล้วเราเขาเขาแพ็กเกจมาพร้อมแล้วอ่ะ แต่อันเนี้ยเราเหมือนเราได้เรียนรู้เขาได้เห็นพัฒนาการของเขาแล้วได้เราได้เราเติบโตไปพร้อมกับเขา ซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่ที่น่าจะเป็นแบบอย่างให้น้องๆที่เป็น gen เดียวกันเขาได้เห็นนะหรือผู้ปกครองได้เห็น หรือที่สำคัญคืออันนี้ขออนุญาตพูดถึงสปอนเซอร์ต่างๆ partnership ต่างๆซึ่งในคอนเทนต์ต่างๆครับก็จะ
ได้ฮะ
support คอนเทนต์ของ partnership ของสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยได้อย่างอย่างแบบเขาเรียกว่าแนบเนียนเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับน้องๆเนี่ยสามารถสอดคล้องกับคอนเทนต์ต่างๆ
ฮะ
ได้อย่างแบบเต็มที่เลยนะครับ
Hello Rocker เนี่ยก็จะออกอากาศทุกวันอังคารนะครับ
ครับผม
เวลาสามทุ่มสิบห้า
ครับผม
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เริ่ม ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ด้วยไหม
ใช่เริ่มยี่สิบหกสิงหานะครับ
เริ่มเลย ใช่
อีกหนึ่งสิ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยนอกจากคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็คือนอกจากศิลปินของ XEBIS จะเป็น all rounder แล้วต้องเป็นคนดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโปรเจกต์ที่เริ่มต้นมาด้วยกันเลยกับสภากาชาดไทยใช่ไหมครับพี่บาส
ใช่ครับ
กับโปรเจกต์นี้เลยฮะพี่บาสครับ หรือเปิดปิดหน้าฮะ ก็ยังเปิดปิดหน้าอยู่ฮะ โปรเจกต์อะไรครับพี่บาส
Heart Locker To Heart Locker ใช่ครับ
To Heart Locker ถูกต้อง
ก็รู้จักพี่บาสทำ organize งานกาชาดมีกิจกรรมให้กับสภากาชาดไทยมาหลายหลายปีแล้วนะคะแล้วก็พี่บาสเอาโปรเจกต์นี้มาคุยกันว่ามีน้องๆ XEBIS นะคะอยากจะทำอะไรกับสภากาชาดไทยบ้างเราบอกโอ้ได้เลยนะคะ Gen Z กับ Gen Alpha เป็นเป็น Gen ที่เราอยากจะเข้าหาอยู่แล้วนะคะแล้วเรามีพื้นที่เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่คิดว่า กลุ่มเป้าหมายของน้องๆค่ะทั้ง Gen Gen Z กับ Gen Alpha น่าจะเข้าถึงได้
ครับ
ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เรียกว่า
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นะคะซึ่งพอพี่บาสมาคุยว่าเอ๊ะตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงแต่พอเห็นน้องๆสิบหกคนนึกออกเลยค่ะ
ฮะ
นึกออกว่าจะทำอะไรกับน้องๆบ้างนะคะเดี๋ยวเสร็จแถลงข่าวเนี่ยแฟนๆน้องๆนะคะเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นะคะน้องๆจะเป็นพื้นที่นะคะทำกิจกรรมต่างๆในในพื้นที่แห่งนี้เพื่อนำต้องเรียกว่าการฝ่าฟันของน้องๆมาสร้างแรงบันดาลบันดาลใจต่อให้คนอื่นแล้วก็เป็นพื้นที่แห่งการสร้างความฝันให้กับผู้ป่วยด้วยเพราะผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าและมีผู้ป่วยที่รอความช่วยเหลือแบบนี้อีกเยอะมากค่ะเพราะว่าน้องๆสิบหกคนนะคะเอ่อต้องบอกว่า
ดังเลย
มี character เป็นของตัวเองนะคะได้เจอแล้วเนี่ยทั้งเก่งเต้นเก่งร้องเก่งแสดงมีหลากหลายแล้วก็มีความน่ารักและที่สำคัญต้องขอบคุณทางพี่บาสแล้วก็ผู้บริหาร
ใช่ฮะ ครับ
Workpoint ทุกท่านนะคะที่นอกจากที่จะสร้างน้องๆให้เป็นศิลปินไอดอลของเอ่อต้องบอก generation ใหม่ๆแล้วเนี่ยยังปลูกฝังให้น้องๆทำความดีให้กับสังคมตั้งแต่เริ่มต้นด้วยไม่ใช่ให้น้องๆดังแล้วมาทำแต่นี่คือการทำในสิ่งที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่มาเป็นไอดอลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบคุณอย่างจากใจเลยว่าเราเหมือนจะทำพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่แห่งการให้ด้วยกันกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณด้วยใจกับพี่บาสและผู้บริหารที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านด้วยนะคะ
ส่งเสียงกับ Heartrocker ครับ
ครับ ก็ความรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ XEBIS ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก เราจะเน้นรายการที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีกสามรายการนะครับ ที่เริ่มออกอากาศแล้วมีรายการเอ่อ Documentary Behind the Scene แล้วก็ Roll Call ขอเช็คชื่อนะครับ รายการเนี้ย ติดตามได้ใน XEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสักสองเดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันแล้ว แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ยเอ่อไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้งเอ่อ สักสามเพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีนึงอย่างอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ XEBIS Artist น้องๆทั้งสิบหกคนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับอาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะว่าการเฟ้นหาน้องๆมาเข้าสู่โปรเจกต์นี้ฮะมาอย่างไงฮะที่มาของน้องๆแต่ละคนในการคุณสมบัติหรืออะไรก็แล้วแต่อะ
ครับครับ ก็เอ่อ ดูจากความสามารถครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด แล้วก็เราเราเรียกมานั่งคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติ แล้วก็แล้วก็ความตั้งใจ อย่างที่บอกครับวันนี้ XEBIS เราเนี่ยก็ เราเราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลย มีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากนี้น้องๆทุกคนนะครับจะได้ไปบางคนไปอยู่ในเอ่อตลกหกฉากบางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่นๆที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมด บางคนเต้นเก่งร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษา ซึ่งอันนี้ครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็เอ่อทำโชว์ต่างๆ ไปยังไปยังกลุ่ม อย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วย ผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับ
การ training นะฮะรู้สึกว่าเราก็เคี่ยวเข็ญน้องๆเยอะเหมือนกันในการ training ในน้องๆแต่ละคนเลย
ก็จะมีฝั่งพี่ทัศน์ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์ นะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปิน ซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมาก ถ้าถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการเอ่อ documentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณนึงแล้วก็แล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณนึงนะครับก็ก็อยากให้ไปติดตามชมในรายการนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเป็นเด็กๆบ้างนะแนะนำตัวพี่บ้างฝั่งนี้นิดนึงอ่ะเด็กๆทีละคนเลยนะลูกเอาแบบเมื่อกี้เลยมีท่ามีเธอด้วยลูก
ครับ เดี๋ยวเด็กแนะนำตัว
energy แบบอ่ะเดินมาทีละคนลูกเอา ลงก่อนไหม อ่ะลงมาก็ได้ลูกไป
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา XEBIS
เอออ่ะแต่ละคนเลยลูกเดินเดินขึ้นมาเลยนะทีละแต่ละคนเอาให้ครบนาที energy มาไปลูกใครก็ได้มา
อ่า
อ่ะลูกไปก่อน เดินมาเลยลูกเดินมาตรงกลางก่อนลูกแล้วก็ค่อยเดินออกแบบเชิด
สวัสดีค่ะ
เออเชิดเชิดเลิศได้เลยลูกไปลุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
เออโอเคอ่ะเอาต่อต่อต่อกันมาเลยลูก
สวัสดีครับแบรี่ซีวิตครับ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับแบบรวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะ อลิส XEBIS ค่ะ
อ่า เก่งมากเก่งมาก
สวัสดีค่ะ ชิเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟก XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ พิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับซันรัต XEBIS ครับผม
สวัสดีครับยอน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ อิน XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะปลื้ม XEBIS ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ เจมส์เจมีเออร์ XEBIS ครับ
สวัสดีครับพอตเตอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ มาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคนจิ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะ โอแกน XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับกาฟิล XEBIS ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการไอดอลไทยแล้วตัวแทนมาร่วมงานโอเคมา
ก็ผมรู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนน่ะดีใจมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกคนน่ะฝึกหนักแล้วก็ train หนักมากในทุกวันเลยครับต้องขอบคุณพี่บาสครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เรา ปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
เรามองเรามองภาพในวงการนี้ยังไงนะวงการไอดอลเนี่ย
ผมด้วยครับ
ได้เลยครับ
อ่าช่วยกันหน่อยได้ครับมา อะไรนะครับ
เรามองภาพวงการไอดอลเป็นยังไงกับบ้านเรา
แบบว่ามีประสบการณ์
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างนี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
เอาวันนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างก่อน
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่เพื่อนๆ T-Pop นะคะมาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของอินเองแล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีๆเลยนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
สุดท้ายฝากแฟนๆครับติดตามผลงานของ XEBIS เลยมาสองภาษายังไงสองภาษา
ครับผมภาษาไทยก่อนนะครับผม
อ่า
เอ่อก็พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง สิบหก คนนะครับก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับเอ่อติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับเพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับเดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้มเลย
เออ
Uh, so For the Inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Uh, exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagrams, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
อ่ะพี่บาสขายฝากอีกทีหนึ่งพี่เดี๋ยวฝากฝากแฟนๆหน่อยพี่กับ XEBIS ของเรา
ก็ ฝาก XEBIS Entertainment นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบคนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักรักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่บาสสุด พี่บาสสุดท้ายแล้ว การต่อยอดน้องๆจะเป็นไงฮะอย่างจากจบโปรเจกต์ แบบว่าอาจจะจบรายการแล้วนั่นนู่นนี่แล้วไงครับ
อ๋อก็ก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือนเอ่อมีมีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่ได้ยินผมบอก Documentary บี ไอ The Scene รวมไปถึงโลคอนะครับ ขอเช็คชื่อ เดี๋ยวเราจะมีเอ่อมีซีรีส์แนวตั้งนะครับ ที่เป็นแบบ Full Production นะครับ ที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่
อ่าแยกเป็น unit
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกครับของเราของเราเป็นแบบว่า
จะจะ
XEBIS ที่เราเป็นแบบไร้ขอบเขต เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหน เพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกัน และอาจจะมีเดี่ยวด้วย ก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตอนนี้มีแผนหมดแล้วครับ
ใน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 แต่ละ unit จะแบ่งแยกเลยไหมครับว่าชายหญิงหรือว่าหญิงชายคละเคล้ากันไปในแต่ละ unit
เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับ แต่เราอุบไว้ก่อน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน
ว้าวแน่นอนว้าวแน่นอน
โอเค
นะครับ เพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบอย่าอ่ายังไม่มีรูปแบบตายตัว แต่ว่าอยากให้ติดตาม แล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ